เฮ้ย เจออะไรเนี่ย ไปเดี๋ยว เอ้า ไปไหนแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Chompu on Earth แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนรถไฟ ข้างหลังไม่มีอะไรเลย มีแต่ต้นไม้ คือคลิปนี้นะคะ เรากะว่าเราอ่ะจะพาทุกคนมาทัวร์ว่าสวนรถไฟอ่ะมีอะไรบ้างจะทัวร์แบบเร็วๆ เนื่องจากว่าเรามีเวลาแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เรามาถึงที่ทำงานเร็วกว่าเวลาเข้างานประมาณหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นเราก็จะมีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็เลยคิดว่าการมาเดินที่สวนเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ work เพราะว่ามันอยู่ติดกับที่ทำงานเลย ก่อนอื่นขอมัดผมก่อน นี่ยังไม่ได้เริ่มเดินเลยนะคะ รู้สึกว่าทำไมหน้ามันแบบ มีเหงื่อออกแล้วแบบซิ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 บ จริงๆนี่ตรงนี้เขาก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแอ่งน้ำเหรอ บ่อน้ำเออ มันดูสวยมากเลยอะเพราะว่าน้ำมันดูแบบ นิ่งๆ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ที่เมื่อกี้เรายืนกัน มุมนี้สวยไหม ให้ feeling เหมือนแบบ ต่างประเทศปะ ที่นี่เขาก็จะมีแบ่งเป็นเลนๆ ก็คือเลนวิ่ง เลนเดิน แล้วก็จะมีเลนจักรยานด้วยนี่ก็จะเป็นสีเขียวๆฟิวแล้วก็มีคนปั่นจักรยานไปเพื่อที่จะไม่ให้มันชนกัน ก็ดีเหมือนกันนะ ก็ คนปั่นก็ไม่ต้องมานั่งขอทาง คนเดินก็ไม่ต้องมานั่งคอยหลบจักรยาน ข้างหลังเราตรงนู้นก็จะเป็นโซนตีเทนนิส ที่นี่นะคะเขาก็จะมีคนมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายแต่เช้าเลย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เช้าแล้วนะเจ็ดโมง แต่ก็ยังมีคนเยอะๆอยู่เพราะว่ามันไม่ค่อยร้อนอะ่ะ บรรยากาศมันดูโอเคมากเลยนะ เพราะว่ามันดูแบบร่มรื่น ดูแบบร่มรื่นค่ะ
และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เขาแบบพาน้องหมามาวิ่งมาเดินเล่นก็จะอยู่ในคอกบริเวณนี้ ก็จะแบ่งโซนไม่ให้แบบว่าน้องหมาออกมาวิ่งเล่นกับคน จะได้ไม่ชนไม่เหยียบกัน
ว้าว แล้วพอเราเดินมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันก็จะมีสะพานที่ อยู่ตรงแบบริมบ่ออะไรอย่างงี้ เราก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นได้ ดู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  เฮ้ย สวยอ่ะ นี่คือสะพาน โอ้ยสะพานแกดูสนิมมาก แกดูแบบ แกดูมีสนิมมาก แดดส่องหน้านะคะ รับวิตามินดี เงาไหม เลื่อมเลยดูดิ อืม หน้าข้าพเจ้า เดี๋ยวมันจะมีที่ที่หนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเหมาะแก่การถ่ายรูปสำหรับคนที่รักดอกไม้ แล้วก็ชอบถ่ายรูปกับดอกไม้ มันจะเป็นเหมือนทุ่งดอกไม้เลย เดี๋ยวจะพาไปดู แต่เดินก่อนมันยังไม่ถึงตรงนั้น
แล้วเขาก็จะมีที่สามารถแบบ เล่นเวทได้ อาจจะแบบเก่าๆหน่อยแต่ว่าก็คิดว่ามันก็เล่นได้นะคะแล้วก็มีสระว่ายน้ำที่เดินผ่านมากี่รอบก็ไม่เห็นมันจะมีน้ำเลยมันน่าจะแบบปิดปรับปรุงไม่ดิหรือมันอาจจะไม่ได้ให้ใช้เลย แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ตามสวนสาธารณะก็มักจะมีสิ่งนี้อยู่ แล้วก็จะมี สนามบาสเล็กๆกึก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  สวนสนามเด็กเล่นข้างหลัง
และตอนนี้นะคะ เราก็ถึงตรงที่บอกว่ามันเป็นเหมือนแบบทุ่งหญ้าดอกไม้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือ เดินบนแคร่ เอ้ย แต่เราไม่สามารถเดินถอยหลังได้นะคะ และเอาจริงที่เนี่ยกระรอกเยอะมาก อ้าว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย นู่น ซูมเข้าไป เห็นเราจะพาทุกคนเข้าไปดูดอกบัวที่มันบาน เดินได้ปะวะ โอเค ไม่ตกเนาะ เนี่ยตอนนี้นะคะ ก็รับวิตามินเต็มๆ เพราะว่าแดดส่องแบบ อื้อหือ อื้อหือ ฉันก็ร้อนนะนี่ สามารถเอาไข่มาวางแล้วก็ทอด เฮ้ย เจออะไรเนี่ย ไปเดี๋ยว เอ้า ไปไหนแล้ว เจอตัวอะไรไม่รู้ มันกระโดด อ้าย มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วจริงๆอ่ะ มันเหมือนนก แกไม่ได้ดูน่ารักเลย แกไม่ต้องทำเป็นมากระโดด แกน่ากลัว เจออีกแล้ว และที่นี่นะคะมันก็จะมีให้เช่าจักรยานปั่นเล่นในสวนรถไฟ ก็คืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่เคยเดินไปถึงตรงนั้นเลย มันน่าจะเป็นประมาณแบบสามสิบสี่สิบบาทป่ะ เออแล้วก็ มันก็จะมีรถไฟเก่าๆให้คนไปถ่ายรูปเล่นได้ นี่ก็ไม่เคยเจอเลยเพราะว่าน่าจะยังเดินไปไม่ถึงตรงนั้น
และที่นี่นะคะก็จะมีโซนสำหรับแอโรบิกไทเก๊ก นู่นนี่นั่นเหมือนสวนสาธารณะอื่นๆปกติทั่วไปเลย แต่ว่ามันอาจจะอยู่มุมนู่นนั่นนี่ตรงไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เดินทั่วขนาดเพราะว่าบอกเลยว่าวันนี้เดินแบบสเปะสปะมากอยากไปตรงไหนก็ไป
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นี่มาประมาณสี่สิบห้านาทีแล้ว ก็ ทำให้ตัวเองตื่นตัวก่อนจะไปทำงานที่เรารักกันนะคะ <laughs> ถือว่าได้ออกกำลังกายเดินเดินเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ชมธรรมชาตินู่นนี่นั่นคือนางก็มีความสวยงามของนางเต็มไปหมดเลยนะที่สวนรถไฟเนี้ยแล้วก็ดูแบบมีอะไรให้ทำอ่ะ แต่ก็ไม่เคยทำนะก็คือเดินอย่างเดียว <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปพาทัวร์สวนรถไฟแบบ สั้นๆฉบับเร่งด่วนก่อนไปทำงานนะคะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่อง Chompu on Earth ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ